สวัสดีครับ ตอนนี้ เกือบ 10 โมงเช้าแล้วนะครับ ช่วงหน้าหนาวนะครับ นี่เข้าหน้าหนาวมาประมาณ 1 สัปดาห์นะครับ ช่วงเช้าจะมีลมค่อนข้างแรงนะครับ โดยเฉพาะ ทางภาคอีสานนะครับ ก็คือ ภาคเราอ่ะก็ รับมาเนาะ นครพนม สกลนคร <laughs> หนองคาย กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมาทางเนี้ย เราจะรับก่อนเลยนะครับยโสเนี่ย นครพนมมันก็จะแรงกว่าเพื่อนหน่อย เพราะเป็นประเทศแรกเลย <laughs> เป็นจังหวัดแรกเลยนะครับ ลมมันมาที่เราเนี่ย พวกเราภาคอีสานนะ แปลงนี้อยู่ที่ภาคอีสาน ลมหน้าหนาวแรงมากนะครับ ไผ่ก็ยังไม่ค่อยโตเลย นะครับ ไผ่แล้วก็ปลูกไว้ อันที่โตพอประมาณก็มีอันที่ยังไม่ค่อยโตก็มีนะครับ แปลงนี้เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์9คราวนี้ ปัญหาเนี่ยมัน กิ่งมันโยกกอมันโยก <laughs> โยกแรงด้วยครับเพื่อนๆ ผมก็เลย ต้องใช้ ผมก็เลยเอาไม้ไผ่ไปตัดเป็นไม้ไผ่เลี้ยงนะครับ ของที่สวนนี่แหละ แล้วก็เอามา ปัก ครับ แล้วก็มัด เอา ลำแม่ลำที่ หรือปักกับลำไหนก็ได้นะครับ ถ้าได้ยิ่งเยอะก็ยิ่งดีไม่ให้มันโยกมาก นะถ้าลำมันโยกมากเนี่ยมัน แล้วเราปลูกไม่ได้ลึกมากเนี่ย มันก็มีผลต่อระบบราก ด้วยนะ มันไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีนะ เพราะว่ามันโยกแรง จริงเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราไม่ได้รดน้ำเนี่ย ระบบรากสะเทือนเนี่ยมันก็มีผลนะ ครับ บางทีลมมันแรงเกินแบบว่า แรงจนต้นเอ็นอ่ะ <laughs> เพื่อนๆคือดูนะ ลมหน้าหนาวบางทีมาโอ้โห แล้วบางทีมันไม่ได้พัดแบบ ชั่วโมง2ชั่วโมงบางทีมันพัดทั้งวันอย่างเงี้ยครับ มันก็ จะทำให้ไผ่ ได้นะครับ เนาะก็ช่วยมันดีกว่าก็คือเอา ไม้ไผ่นะครับ มามัดค้ำนะครับ มัดตรึงไว้นะครับ ตรงไหนที่ เป็นลำที่ยื่นที่เราสามารถมัดได้ก็ ตรึง ก็มัดผมก็ตึงไว้ ครับช่วยมันครับช่วยมันไม่งั้นมันโยกเกิน ต้นไม้ที่เราปลูกอ่ะถ้าเราไม่ปักเสาตึงไว้เวลาลมพัดอ่ะมันจะไม่ค่อยโตนะระบบรากมันจะไม่ค่อยแข็งแรง มันจะสะเทือนราก นะครับโคนสะเทือนนะรากสะเทือนรากเคลื่อนเนี่ยทำให้พืชโตช้า นะครับ ก็มาแนะนำกันนะครับสำหรับพวกเรามือใหม่ที่เราเริ่มปลูกกันปี2ปีอย่างเงี้ยนะก็ ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ ผมใช้วิธีการมัดนะครับมัด ตรึงไผ่ไม่ให้มัน โยกมากเกินไป ถ้าเราตึงลำแม่หรือตึง ลำที่มันสามารถประคองเพื่อนๆได้ด้วยเนี่ย อันนี้ก็จะ ดีไปทั้งกอเลยก็คือจะไม่โยกทั้งกอเลยนะก็จะตึงอย่างอันนี้ผมตึงสอง ลำนะผมตึงลำนี้กับลำนี้ ตรงกลางแล้วก็กิ่งมันก็ขัด กัน มันช่วยไม่ให้มันโยกมาก นะครับ นี่ครับ อย่างต้นเนี้ยอย่างกอเนี้ยผมตึง3กิ่งเลย สามต้นลำแม่เลยนะครับ1เนี่ย2แล้วก็ตรงนี้อีก1นะครับ แบบเนี้ย ช่วยมันครับ ช่วยมันจริง เราไม่เหมือนภาคอื่นนะเราภาคอีสานเรารับลมหนาว ก่อนใครนะครับ ถ้าภาคเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ภาค ลมหนาวของภาคอีสานเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเหมือนภาคอื่นไหมแต่ว่ามันพัดทั้งวัน <laughs> มันโยกโยกทั้งวัน ไม่ใช่เฉพาะต้นไผ่นะครับต้นอย่างอื่นด้วย ต้นกล้วยต้นสะเดาต้นอะไรที่เราปลูกใหม่มันโยกเยอะก็เลย ห่วงมันนะครับเป็นห่วงมันต้องดูแลดีๆหน่อยนะครับ นี่ ไม่ต้องใหญ่ก็ได้ครับเสาก็ขอให้เราพยายามช่วยยึดประคองไว้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ต้นเล็กเนี่ยอันนี้ก็โยกแรงเหมือนกัน เพื่อนๆเชื่อไหม มันพัดจน ผมก็ไม่ได้ว่าพูดเวอร์นะเพื่อนๆบางคนก็ดูคลิปก็อาจจะว่า โอ้ทำไมเวอร์จังทำไมต้องไปประคองมันด้วยมันจะพัดแรงอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวผมให้ดู ยอดมันหักไปเลย ไอ้ยอดที่มันหน่อที่มันขึ้นใหม่ไอ้แบบนี้อันตรายครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยครับ เพื่อนๆนะเนี่ยครับ ที่มันขึ้นใหม่แบบเนี้ย บางทีลมมันพัดแรงจนอานี่ไง <laughs> ไอ้อยู่ริมนี่อยู่ริมขอบนี่รับแรงรับลมเต็มๆเนี่ย มันตอนมันขึ้นใหม่ตอนนั้นนะ เนี่ยครับลมมันพัดนะครับพัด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 จนแบบว่าพัดจนไอ้ ยอดมันหักอะฮะป๊อกลงไปอะ เนี่ยก็เลยแตกกิ่งเป็นแบบนี้เลยนี่สุดยอดสุดแค่นี้แหละเห็นไหม นี่แหละแล้วไม่ใช่มีแค่นี้นะ มีนะครับ มีเยอะที่ยอดหักนะครับลมแรงมากนะครับ ภาคอีสานนะครับเข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ย พวกเราต้อง <coughs> ดูแลต้นไม้ดีๆ โดยเฉพาะไม้ที่เพิ่งเริ่มปลูกนะครับต้องปักยึดนะถ้ามีเสาปักยึด ก็จะดี ต้นลำไยต้นเงาะต้นไม้ทุกชนิดครับที่เราเริ่ม ปลูกเริ่มอนุบาลมันขึ้นมานะครับ รากเขายังไม่แข็งแรงนะครับ เดี๋ยว แรงมากไปอ่ะ มันขึ้นมายังไม่แข็งแรงอ่ะโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาเดี๋ยวจะเป็นแบบผมนะเนี่ย นี่แต่อันนี้สบายใจแล้วเพราะมันหักไปแล้ว <laughs> มันหักไปแล้ว แต่ลมแรงก็ยังโยกอยู่เดี๋ยวผมก็จะปักยึดนะครับ ไม่รู้คนหนึ่งเขาจะไอ้อะไรอะ ประคบประหงมจะ บ้าห่อฟางแบบผมหรือเปล่าของผมก็คือ เอาให้มันดีที่สุดนะครับช่วยมันให้มันดีที่สุดมัน ก็ต้นไม้ที่เราหวังพืชหวังผล ก็จะได้ ระบบรากไม่สะเทือน ลมแรงๆมากเนี่ย โยกไปโยกมาเนี่ย เอาไม่ได้เวอร์นะ <laughs> เห็นไหม ไม่ได้เวอร์นะหักนะ แรงจริงนะครับแรงจริง นครพนมรับก่อนเพื่อนเลยส่วนเพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดนครพนมก็ แชทมา คอมเมนต์มาคุยกันได้นะ หักอ่ะลมแรงๆกิ่งงกิ่งหักและหลายสวนน่าจะปลูกที่นครพนมด้วยเหมือนกัน นะครับ ผมเห็นใน YouTube ผ่านๆนะผมก็จำชื่อช่องไม่ได้ครับผมก็เปิดดู พวกเราก็เริ่มปลูกกันนะครับก็ ถ้าทำความรู้จักกันได้ดี แต่ผมเน้นปลูกเบอร์9บางคนก็มีทุนเยอะบางทีก็คนก็ปลูกเบอร์จัมโบ้เง่าแล้ว 2,000 อะไรอย่างเงี้ยเบอร์จัมโบ้ผมก็มีแค่สองต้นเองนะครับ บางคนก็ปลูกเป็นแปลงเลย อันนี้หนอนม้วนใบนะครับ หนอนม้วนใบมันจะมีเฉพาะไผ่ต้นเล็กๆแต่ต้นที่เป็นกอแล้วไม่ค่อยมีนะครับ นี่ครับกันครับผม ลมแรงอันตรายนะหน้าหนาวเนี่ย ยอดไผ่หักได้นะครับ สะบัดไปสะบัดมาหักป๊อกเรียบร้อยเลย แล้วก็ ถ้ามันใหญ่มันสูงจริงมันพัดแรงนี่คือ ระบบรากโยกได้เลย นะครับถ้าเราไม่ได้ปลูกลึกเราปลูกตื้น ปลูกตื้นก็ ปลูกตื้นน่ะยิ่งดี นะยิ่งดีเลยเพราะว่ามันจะ งอกหน่อได้ดีมากเลยแล้วก็ อย่างหนึ่งคือ มันเป็นไผ่ที่ไม่ขึ้นโคนนะครับ เป็นไผ่ที่ไม่ขึ้นโคนโดยเฉพาะเบอร์2เนี่ยเบอร์2เนี่ยหน่อมันห่าง หน่อมันห่างจากลำแม่ดีมากเลย หน่อแบบเนี้ยมันจะไม่ขึ้นโคน นะ เป็นไผ่ที่ไม่ขึ้นโคนนะ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ เป็นไผ่ที่คุณสมบัติดีมากๆนี่กิ่งตอน เนี่ยต้นเล็กๆอ่ะชอบมีหนอนม้วนใบ ก็ก่อนที่ไผ่จะ โตก่อนจะได้เก็บเกี่ยวก็ปลูกอ้อยแซมไปก่อน <laughs> เพราะตอน นี้หลักเลย นะครับเพื่อนๆ ก็ ลอง ไปค้ำกันดูนะครับดีกว่าไม่ได้ค้ำว่าลมแรงมากหน้าหนาว ช่วยมันนะครับช่วยมัน รากเขาจะได้ไม่สะเทือนนะครับ บางทีมันแรงแรงจริงๆนะ มันแรงจนแบบ เราเห็นเราโอ้เราตกใจครับบางทีมันโยกแบบ โอ้ อะ คลิปนี้ก็ ถ่ายให้ชมบรรยากาศนะครับแปลงไผ่บงหวานที่เพิ่งจะเริ่มปลูก ได้ไม่นานนะครับ แล้วก็ มาแชร์ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับว่า ถ้ามีไม้ปักค้ำมัดยึดโยงให้มันไม่โยกมากก็ดีนะครับโอเคครับสวัสดียามเช้านะครับสวัสดีครับ